สวัสดีครับมื้อนี้ยายยายยายได้ของมาเลยนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ว่าได้อิหยังมาพายเลยเนาะเพิ่นมานี่เพิ่นพาไปมื้อยาวฝนตกพายุเข้าภาคเหนืออ่านอยู่ภาคใต้นี่ก็ฝนบ่มีเพิ่นก็เลยมาได้เป็นจะได้ยายเปียกบ่ไปฮอดพุ่น
เรียกว่าบออะไรเป็นลงขนมขนมไม่มา
อ้าวฝนตก
ตกที่ไหนเราไปซื้อของกับตาหมายมา
โอ้ไปซื้อของไปซื้ออยู่ไส
ไอ้ตลาดพอเพียงซื้อรองเท้า
โอ้ยคิดว่าไปซื้อที่ไหนโอ้ยกลัวตลาด
ไม่ รถขนมมันมาทีนี้
อ๋อคิดว่ากลัวตลาดเขาปิดเหรอฝนตกก็เลยรีบไปก่อนไหนน้ำแข็งอ่ะ
คน คน นี่ไง
โอ้มีน้ำแข็งมาด้วยเนาะ
ของฟรี
รีบไปรีบมาใช่ไหมใครแจกของพี่
เขาตาหมายเอามา
โอ้โหโอ้พวกเพิ่นเพิ่นเลยนี่ว่าของพี่
ซื้อรองเท้าที่ให้พ่อบุฟเฟ่ไว้สีฟ้า
ซื้อยัง
สิบบาทซื้อมาแล้ว
ไหน
ของตาหมาย
เอาซื้อซื้อเหมือนกันเลยกับพ่อใหญ่คนนั้น
สีดำ
โอ้ไหนมีอะไรบ้างไหนแก้วอ่ะ
แม่แก้ว อืมขนม
แก้วแก้วแก้วอาหารคนนี้กินแบบ
ขนมทำเอง ลองกินดิ
ไม่ไม่เรียกใครเลยนะ
มันมันไม่เอาไว้มันมันมันไม่เอาไปฝากพี่มาเลยอ่ะ
ป้าเป่ากินบ่เอา
มันไม่เอาไปฝากพี่มาเลยมันนั่งกินคนเดียวหมด
เอา เออเอาพี่มันไม่ให้กิน
เดี๋ยวตอนเย็นไปไปกินที่บ้านยายพร
อืม
ไม่มีแล้ว
อ่ะ
นั่งไว้แต่
อ่ะ
ทำหน่อยเดียวไอ้ไอ้นี่สามลูกเอง
ให้ป้าเป่าเบิ่งแซ่บบ่นี่ของยายว่าเราก็มีของกินมาให้กินนี่เนาะ
ไอ้นี่สามลูกเอง
ชมเรากลับบ้านอยู่เด้ออากาศเย็นๆวันอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวเป็นหวัดนะ
เปลือก เป็นแบบว่าบออะไรไปวันหนึ่งกลับมาปีเนี้ยจะให้ยายกุ้งมาส่งนี่ละ
เหรอ อืม
ไปสองที่เลยเนี่ย
โอ้เมื่อกี้นี่นะ
ราคาไข่มุกมันไปแล้วไม่เหรอ
ไปแล้ว
ไม่ตอนที่ยายพรไปออกไปดูหัวหน้ามันไม่มีมันไปไหน
อืมมันจอดรออยู่ลาดมะพร้าวบอกมันจอดอยู่ลาดมะพร้าวบอก
มันไปไหน รอไปไหน แล้วทำไมเรามองไม่เห็นกัน
ไม่รู้มันมีอะไรมันจอดอยู่ท้ายรถน้ำมะพร้าวมั้ง
เออเราก็ว่าไม่มีไปแล้วเราก็ไปฝาด
ใช้แก้ว
นี่ไง
อืม
หืม
โอมี
นี่ไง
อืม ใช้แก้วฮะบ้าแก้วเออเท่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 
เราก็ไปฝาด
อืม
กลับมาหัวหน้าบอกอาถึงรอ
ไปช้างนี่
อืม
ขนมไปช้างนี่
มันก็จักขวด
ตัดเบิ้ง
เราสั่งไว้ห้าแก้ว
กินบนนี้นะ
รอห้าแก้ว
ยานไปถิ่มจอกแล้วนะ
เขาบอกว่าให้ยายพรมารอที่หน้าหมู่บ้านเดี๋ยวเขาตามมาเขาบอกงี้
ว้าว เป็นชั่วโมงเลยนะ
แล้วตัวเองก็ไปไปรออยู่ทางนู้นมันจะเจอกันไหมล่ะ
อืม อืม
บอกให้เรารอหน้าหมู่บ้านเขาไปรอข้างหน้าหมู่บ้านไปเขาบอก
อืม อืม
เดี๋ยวไปแล้วเขาบอก
อืมมันนี่เป็นใจดีเลยมันเอาน้ำมาเลี้ยงอีเนาะ
อ้าว
อืมมา
ไม่ได้นะ
มันเจ๊น้ำแข็งใครเนี่ย
เอาไว้บ้านไม่มีใครกิน
อืม
สมัยก็ไม่กินไอ้เฟิร์นก็ไม่กิน
จะเช้านี้หรือเช้าหาอันนี้วะ
อืมอืมอืมแล้วพอแล้วมันเท่นะน้ำแข็ง
พี่ฟอนใส่น้ำแข็งเข้ามา
อืม
มามา
อืมอืมอ่าครับ
จับใส่เบิ้ง
อืม อืมเรียนเรียนรอวะ
ไม้ฝาดใบไม้กองไว้อ่ะ
ผมนี่แหละขวดให้
เพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเรา
ยังไม่ยังไม่เก็บเหรอ
ยัง
เพื่อนเรา
อันนั้นรปภ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
นู่นเหรอ
แม่บ้านแม่บ้าน
ในบ้านฝาดกองไว้
แม่บ้านเขากวาดไว้ให้ยาย
ตากก็บอบอเลย ยายฝาดไปแล้วบ่ายโมง
กำลังดีใจยายก็รีบปั่นจักรยานขี่เราพ้นจะโตเขาบอกแล้วพ้นบ่โต <laughs> เพิ่นดีใจนี่นะเป๊ปซี่เพิ่นเอามาให้ เพิ่นรีบไปเลยเนาะ
ไม่ใช่ฝนจะตก
สั่งอะไรมาสั่งอะไรมา
รถขนมมันจะมาส่งฝนตกหนักมันเลยไม่มาเลย
อ๋อ
ไม่มีขนมขายเลยอะ
เพิ่นเอาเป๊ปซี่มาให้กินนะพ่อพี่น้องขอบคุณยายพรหลายๆเด้อนี่เอาเป๊ปซี่มาให้กินอากาศกันหนาวๆนี่กินมื้อแรกนี่ซอกแน่นอนเลย
ตู้เลย หมดตู้เลย
โอ้
ขนม
ขนมหมดตู้เลย
ไม่มีเหลือเลย
โอ้นี่
รู้ว่าเราไปขายทุกวันขายบ้าน
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้นะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า